สวัสดีครับอยู่กับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกนะครับวันนี้พา เอฟ ซี มาชม ทีมงานซุ้มนายฮ้อยนะครับ ดูการทำงานของน้องใหม่นะครับเจ้า มาร์คทรีนะครับ โกบิโก้ ร้อยยี่นะครับ เค ร้อยยี่ น้องใหม่กับทีมงานซุ้มนายฮ้อยครับ แกจัดตุกี้ ใส่ไม้แล้วครับ มาดูการลอกครับว้าอุ้มดินได้ดีมากเลยนะครับ ทีมงานของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงพักเที่ยงนี้ ลอกหน้าดินวันแรกนะครับของ น้องใหม่นะครับทีมงานซุ้มนายฮ้อยนะครับ ว่าจะ สุดจัดขนาดไหนนะครับ บุกี้ใหญ่แบบนี้ก็ลอกดินสบายเลยครับเต็มเร็วครับ ระบบการทำงานยังคล่องตัวอยู่นะครับคันนี้หลังจากเช็คระบบมาใหม่นะครับ ไปแล้วคันแรกนะครับ ฮีโน่ซูโม่นะครับ ทางอาจจะนืดๆหน่อยนะครับ ไปแล้วครับ ลอกนาดินแบบ ดินสวยๆเลยนะครับนานี้ มีเบิ้ลด้วยครับ คันสองครับฮีโน่เมกานะครับ พลัง อี ครับคันนี้ สุดจัดขนาดไหนนะครับ ระบบการทำงานยังคล่องตัวอยู่นะครับ เก่านอกครับคันนี้ สีสันก็เดิมๆนะครับ ครับปุกกี้ ใหม่ก็ ลอกดินก็สบายเลยครับเต็มเร็วครับ เสียงเครื่องก็นิ่มอยู่นะครับคันนี้ อันนี้เป็นรถยอดฮิตนะครับ รถตลาดนะครับมาร์คทรี มีไฟฟ้าครบนะครับซีเรียนสูงครับ ฟีดฟาดอยู่ครับ ลอกหน้าดินวันแรกนะครับ เต็มแล้วครับ พลัง อี ไปแล้วครับ คันสองก็ ร็อกกี้นะครับ